สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ วันนี้เรามีนัดกับหนุ่มๆ เยอะแยะมากมายเลย ทีมแรก สี่ คนเนี่ยก็คือทีมช่างสมหวังนะคะ นัดเข้ามาเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างที่แกฝากเอาไว้ตั้งแต่วันเทปูนเนาะ อีกทีมหนึ่งนี่นี่ ขับ Mercedes มาจอดข้างรั้วเลยจ้ะ ทีมพี่มนพี่ดอนพี่ดามนะคะ
พี่ดอนพี่ดามนี่เป็นหนุ่มพม่านะคะ ส่วนพี่มนนี่เป็นหนุ่มนครศรีธรรมราช สามคนนี้งานประจำจริงๆ คือ ขับรถขยะเข้ามาเก็บขยะในหมู่บ้านแลนด์เฮาส์นะคะ แต่อันนี้คือ side job ก็คือรับตัดต้นไม้โค่นต้นไม้ตกแต่งต้นไม้เพราะแกมีเลื่อยไฟฟ้าเนาะ mission ของเราวันนี้ก็คือเอาต้นมะพร้าวต้นนี้ลง เพราะว่า ไม่มีใครปีนขึ้นไปเก็บ ได้สูงมาก แล้วเนื่องจากพอไม่มีใครไปเก็บเนี่ย ลูกมันออกเยอะ ก็ ไม่อร่อยแล้ว อืมก็เลยที่ต้นขนุนก็เลยโดน trim ไปด้วยนะคะ นี่ ต้นมะพร้าวของเรา ต้องไปแล้วจ้ะ ชุบ เราก็ขอให้เขาตัดต้นมะม่วงนะคะ พี่มะม่วงปีนี้ลูกไม่มี เพราะว่าโดนจักจั่นกินนะคะ ก็ ตัดดีกว่า เพราะว่ากิ่งก้านมัน ทึบมากแล้ว แล้วก็บังลมบ้านเราปกติลมดีเนาะ ก็ ตัดแล้วเขาก็จะกำลังจะแย่มาถึงหลังคาแล้วด้วย ก็เลยบอกพี่มนตัดเถอะ ให้มันโล่งๆหน่อย นี่นะคะ ตัดแล้วก็ได้รังผึ้งร่วงลงมานี่ พี่มนเอาของดีกลับบ้านไปเนี่ยเอาไปฝากเมีย แล้วก็ทิ้งผึ้งไว้ต่อยอีเหม่งนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นงานวันนี้นะคะเนี่ยสามหนุ่มของเรา พี่มนพี่ดาม พี่ดอน ไปละ หน้าบ้านข้างบ้านโล่งเลยจ้า
แล้วค้างต้นไม้ที่เราคิดว่าเราจะใช้เป็นโครงโรงเรือนนะคะ ปรากฏว่ามีวันหนึ่งลมแรงมาก ตื่นเช้ามาค้างแล้วปลิวไปแปะอยู่ที่รั้วข้างหนึ่งนะคะ กระเด็นเลยเราก็เลยต้องตัดสินใจสั่งโรงเรือนเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่า และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ โรงเรือนที่เราสั่งจากมุกดาหารก็มาถึงค่ะ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรอีก